ผมเชื่อว่าคุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้กำลังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่สับสนและหน่วงหนักอยู่ใช่ไหมครับ คุณรักเขามาก แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ทุกข์มาก คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ว่า คุณทุ่มเททุกอย่างเพื่อรักนี้ แต่ชีวิตส่วนตัวของคุณกลับถอยหลัง สุขภาพจิตเริ่มแย่ลง เพื่อนเริ่มเตือนคุณให้ออกมา แต่คุณกลับรู้สึกว่ามันคือพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสที่ต้องอยู่ด้วยกัน นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดของความสัมพันธ์ยุคใหม่ครับ คือการที่คุณเรียกหนี้กรรมว่าความรัก ความรักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในคุก และถ้าคุณแยกสองสิ่งนี้ไม่ออก คุณอาจจะเสียเวลาทั้งชีวิตให้กับความผูกพันที่ทำลายคุณอย่างช้าๆครับ ความรักที่แท้จริง คือบุญหรือของขวัญที่มาเพื่อเกื้อกูลกันและกัน ส่วนความผูกพันทางกรรม คือหนี้หรือภาระที่คุณต้องมาอยู่ร่วมกัน เพื่อชดใช้หรือเรียนรู้บางอย่าง ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัสและเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ ด้วย สาม ข้อสังเกตชี้ขาดที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ก่อนที่จะสายเกินไป ถ้าคุณพร้อมที่จะมองความสัมพันธ์ด้วยสายตาของปัญญาแล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ สาม ข้อสังเกตชี้ขาด แยกรักแท้ออกจากกรรม ข้อสังเกตที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ต่อตัวตนของคุณ ดูที่ตัวคุณเองครับ ว่าเมื่ออยู่กับเขาแล้วคุณเติบโตขึ้น หรือคุณร่วงโรยลง ความผูกพันทางกรรม ผลักดันให้คุณลดคุณค่าตัวเอง หรือต้องพึ่งพาอีกฝ่ายมากเกินไป ตัวอย่างเช่น คุณแก้วเป็นนักออกแบบที่มีความสามารถสูง แต่หลังจากคบกับแฟนสมชายที่มีปัญหาส่วนตัวตลอดเวลา คุณแก้วต้องยกเลิกงานสำคัญถึง สาม ครั้ง เพื่อไปดูแลสมชายที่เรียกร้องความสนใจ ผลลัพธ์คือ คุณแก้วรู้สึกว่าศักยภาพของตัวเองถูกดึงลงมา ถูกจำกัดไว้ที่ความสัมพันธ์นี้เท่านั้น และเริ่มเกลียดตัวเองที่ต้องเสียสละความฝันไป ความรักที่แท้จริง ผลักดันให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ต่างฝ่ายต่างเป็นฐานที่มั่นให้กัน ทำให้คุณมีพลังงานและแรงบันดาลใจในการไล่ตามเป้าหมายของตัวเอง ถ้าความรักทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตส่วนตัวหยุดนิ่ง นั่นคือสัญญาณของหนี้กรรมที่ต้องจ่ายครับ มาดูข้อที่สองที่เป็นตัวชี้วัดความเจ็บปวดซ้ำๆ ข้อสังเกตที่สอง รูปแบบของปัญหา สังเกตที่รูปแบบการทะเลาะของคุณครับว่ามันเป็นวงจรซ้ำๆหรือบทเรียนใหม่ๆ ความผูกพันทางกรรม ปัญหาที่เกิดขึ้นจะซ้ำเดิมเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความไม่ไว้วางใจ หรือเรื่องการควบคุม เพราะกรรมยังไม่ถูกเรียนรู้ ตัวอย่างเช่น คุณเจสกับภรรยาดาว ทะเลาะกันเรื่องเงินมาตลอด ห้า ปี ทุกครั้งที่คุณเจสโดนตำหนิเรื่องการใช้จ่าย คุณเจสก็จะประชดด้วยการซื้อของแพงขึ้น และคุณดาวก็จะโกรธหนักขึ้น ผลลัพธ์คือ พวกเขาติดอยู่ในวงจรของการทำซ้ำ เพราะไม่ได้แก้ที่รากของปัญหาคือ ความไม่ไว้วางใจในการบริหารเงิน แต่แก้ที่อารมณ์ชั่วคราวทำให้ปัญหากลับมาใหม่เสมอ ความรักที่แท้จริง ปัญหาอาจจะเกิดขึ้น แต่คู่รักจะมองปัญหาเป็นบทเรียน พวกเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างแท้จริง และเมื่อทะเลาะกันครั้งต่อไป พวกเขาจะใช้วิธีแก้ปัญหาที่ดีขึ้นครับ และข้อสุดท้ายเป็นข้อที่คุณต้องใช้สัญชาตญาณและความจริงใจกับตัวเองมากที่สุดครับ ข้อสังเกตที่ สาม สภาวะของใจเมื่ออยู่ด้วยกัน ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ สภาวะทางใจของคุณเอง เมื่ออยู่กับเขา คุณรู้สึกสงบ หรือกังวลอยู่ตลอดเวลา ความผูกพันทางกรรม ถ้าคุณพบว่าคุณเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว และความไม่มั่นคง คุณกลัวว่าเขาจะทิ้งคุณไป หรือคุณกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย คุณไม่เคยรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ มาดูตัวอย่างของคุณฝนกันครับ คุณฝนต้องคอยเช็คโทรศัพท์มือถือของแฟนประกรณ์อยู่เสมอ และจะรู้สึกปวดท้องหรือนอนไม่หลับ เมื่อประกรณ์กลับบ้านดึก ผลลัพธ์คือ คุณฝนใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดตลอดเวลา เพราะความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังส่งสัญญาณว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นภัยคุกคาม ไม่ใช่ที่พักพิง และนั่นคือพลังงานของหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ ความรักที่แท้จริง ให้ความรู้สึกมั่นคง สงบ และปลอดภัย คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสินหรือถูกทอดทิ้ง ครับ การแยกความรักออกจากความผูกพันทางกรรมต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญในการยอมรับความจริง ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมีสัญญาณของความผูกพันทางกรรมมากกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดหนี้ทางอารมณ์นี้ครับ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิด หรือความกลัวการอยู่คนเดียว มาผูกมัดคุณไว้กับความทุกข์ การตัดสินใจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเดินจากไปหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะเปลี่ยนเจตนาในใจคุณ ให้เป็นอิสระจากความผูกพันทางลบมันได้หรือยัง คุณจะเลือกที่จะแบกหนี้กรรมที่ทำให้คุณร่วงโรยต่อไป จนกว่าชีวิตคุณจะหมดพลัง หรือคุณจะเลือกที่จะใช้ปัญญา ตัดสินใจ และเริ่มสร้างบุญใหม่ด้วยการรักและเคารพตัวเองทันที แล้วคุณล่ะครับ เมื่อคุณมองย้อนกลับไปที่ สาม ข้อสังเกตชี้ขาดนี้ ความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ตอนนี้ มีสัญญาณของกรรม หรือสัญญาณของรักแท้มากกว่ากันครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ การกล้าพูดความจริงคือการสร้างพลังบวกให้กับชีวิตตัวเองครับ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังหาทางออกในความสัมพันธ์ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ